ก็ พิซซ่านะครับของร้าน บ้านสวนตาเสริฐ ก็เป็นพิซซ่าที่ ถามว่าโอ้โหพูดไปหลายครั้งแล้ว ใครว่าไม่อร่อยแต่โอ้โหผมกินแล้วผมว่าอร่อยนะอาจจะมีคนไม่ชอบหวานอาจจะหวาน หวานไป นิดหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือพอดี
อืม
พอดีพอดีแต่ว่านานๆเรากินครั้งเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าหวานนะบางคนกินนะเขาว่าพอดีเป๊ะเลย โอเครสกลมกล่อมเลย ก็มา
ใช้ชีสของแท้เลย
ใช้ชีส ฟังพูดนะใช้ชีสของ
ค่ะ
เจ้าของคนทำ
แท้
ค่ะแล้วแป้งก็จะทำใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะทำเอง
นู่น ทำเอง ชีสนี่ของแท้
คือเมื่อก่อนอยู่อิตาลีใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
แล้วก็ได้สูตรมา
ได้สูตรมา
ได้สูตรพิซซ่ามา
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็กลับมาเมืองไทยรีบบินกลับมาเลย
รีบค่ะ
ไม่รอช้าเลย
ไม่รอช้ารีบมาทำให้คนไทยกิน
ไม่รอ <chuckles>
<laughs> ก็เป็นพิซซ่าที่อร่อยนะครับแล้วก็ร้านก็อย่างที่บอกอะมาก็อบอุ่นทุกครั้งอะแต่วันนี้ไม่อบอุ่นนะ
<laughs> อ่า
วันนี้หนาว
เพราะหนาว
วันนี้หนาว
<chuckles>
หนาวอากาศเนี่ยจะร่มแบบนี้
ลมแรง <chuckles>
แล้วก็
ธรรมชาติ
วันนี้เนี่ยใส่ชุดนอนมาเนี่ย
<chuckles> ไม่เป็นไร
ใส่ชุดนอนมา
สบายๆ
นะครับสบายๆไม่เคยใส่ชุดนอนไปไหนนะ อันนี้มาที่นี่แล้วแบบกล้าเพราะยังเป็นอะไรอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
<chuckles>
นะ เพลง It's Me อ่ะ เคยฟังเพลง It's Me ไหมฮะ
เคยร้องในนั้นปะ
It's Me เนี่ย เพลง It's Me เนี่ยเป็นจริงๆเป็นเพลงที่เราแต่งขึ้น ด้วยความรู้สึกของตั้งแต่วัยเรียนน่ะ ในวันที่เราเริ่มเรียนด้วยกัน ในเพลงผมก็จะขึ้นอย่างเงี้ย เรานั้นสุขใจ
อืม
เนี่ยก็เราก็พูดบรรยายไป มันก็เป็น แนวคิดหนึ่งเป็นไอเดียหนึ่งแล้วก็เป็น ความทรงจำอย่างหนึ่งที่แต่งมาจากเพื่อนในสมัยที่เรียนเด็กๆอ่ะ
ประถม
ในประถมเลยนะครับตั้งแต่อนุบาลเลยมั้งอนุบาลป.1 ป.2 ป.3 ป.4 แต่ป
แล้วก็มาเจอกัน
.4 ใช่ป .4 เนี่ยผมหายไปจากวัดดอน
<laughs> อ่า
<chuckles>
โดนไล่ออก
<laughs>
จากวัดดอน
อืม
เพราะว่าหนีโรงเรียน
เหนียวเนี่ย
อันนี้พูดเล่นนะครับ การหนีโรงเรียนเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เด็กๆสมัยนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าอย่าไปหนีเลยเพราะว่าการเรียนเนี่ยการศึกษาเนี่ยเรามีบทเรียนเยอะเนาะ
ใช่
ผมก็เคยมาระดับปริญญาโทเหมือนกันเข้าไปเคยโดดครั้งหนึ่ง
อืม
พอเข้าไปอีกทีเราไม่รู้อะไรทันเขาเลย
ใช่
ก็เลยครั้งหลังไม่กล้าโดดเลย เพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะทักษะหรือว่าประสบการณ์หรือว่าวิชาการการเรียนรู้อะไรต่างๆเราก็จะต้องใช้ไปตลอดอะไรเงี้ยนะครับไปถึงโตเพราะฉะนั้นเวลาเรียนเราสะสมความรู้ขึ้นไปพอจบมาทำงานเราก็ได้มีอนาคตที่ สดใสแล้วก็มีงานทำที่ดีนะอันนี้เราก็พูดนอกเรื่องไปเยอะ
นอกเรื่อง
ก็เหมือนเป็นการเมาส์คุยกันเนาะ ก็มันงี้มันเมื่อกี้มันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
6 ชิ้น
6 ชิ้น
6 ชิ้นทำไมมันเหลือ2ชิ้นเนี่ย
<laughs>
โอ้โหอันนี้เมื่อกี้ผมกินไปชิ้นหนึ่ง
ใครแอบทาน <chuckles>
ไม่รู้ว่า2ละ
<chuckles>
อร่อยเดี๋ยวต้องทานให้หมดเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวสั่งใหม่นะครับกาแฟที่นี่ก็เป็นไงกาแฟก็อร่อย
<chuckles>
จบ
อ่า <laughs>
เพราะฉะนั้น ใครมาเพชรบุรีแล้วไม่ได้มาที่นี่เนี่ยมันก็เนาะ
น่าเสียดายนะ
เสียดาย มันน่าเสียดายจริงๆอ่ะ
บรรยากาศหาไม่ได้แล้วในตัวเมืองนะ
หาไม่ได้ไม่มีใครเข้ามาเอาที่ว่างๆมาทิ้ง
เนี่ย
โดยที่ว่ามีร้านกาแฟอยู่แค่เนี้ย เนี่ยแล้วก็ให้คนได้เดินเล่น
เดินเล่น
บรรยากาศยิ่งหน้าหนาวเนี่ยเขาบอกโอ้โหมันวันนี้มาแล้วแบบ feel ที่แบบเย็นฉ่ำเลย เนาะ
แล้วเดี๋ยวหิมะจะลงเป็นแบบเนี้ยใบไม้ไงหน้าฤดูใบไม้
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยจะร่วงลงมาเรื่อยๆเลย
ใบไม้ร่วงตอนนี้
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูนะครับ
<chuckles>
ค่ะจะปลิวลงมาเรื่อยๆ
รอดูหิมะ
ถ้าลมพัดเงี้ยโอ้โฮ
เนี่ยเริ่มเยอะแล้ว
ร่วงตาย
งั้นเดี๋ยวเราต้องอยู่ที่นี่จนกว่าหิมะจะตก
นะ
<laughs> นี่ไงเขาลงมาเรื่อยๆแหละ
แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะเสียดายว่าที่เนี่ยไม่มีห้องให้พักเนาะ
อืม
ถ้ามีห้องสัก สองห้อง
เดี๋ยวใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวป้าให้ที่ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะทำนะ
อย่างเงี้ย โอ้อีกกี่ไร่ครับเนี่ย20 ไร่
2 ไร่ <laughs>
อ๋อโอเค
20 ไร่ไม่ไหวทำไม่ไหว
2 ไร่เราทำเป็นอะไรครับ
น่าจะเป็นโฮมสเตย์อะ
โอ้2 ไร่
<laughs>
ถ้าทำโฮมสเตย์นี่ผมว่าเชื่อมต่อปั๊บโอ้โห
เออติดถนนใหญ่นะ
เออไปถึงถนนใหญ่
ติดถนนเลย
ติดหลังวังบ้านปืน
เลยจ้ะ ตรงวัง
โอ้โหครับ อีกสถานที่หนึ่งวังบ้านปืน
อืม
เราเข้าไปเที่ยวได้ไหมครับเยี่ยม
ได้
ได้ค่ะ
เข้าไปได้เลยนี่ในวังเนี้ย
อ๋อ
เข้าเขาเปิดให้เข้าไป เที่ยวตลอด
เข้าไปอยู่ได้ไหมครับ
อยู่
อุ๊ยอยู่
ตอน
น่าจะไม่
ไม่ได้
นี้เตรียมเสื้อผ้ามาด้วย
ได้ <laughs>
จ้ะเชิญ
ได้อธิบายนี้เป็นวัง
เป็นของรัชกาลที่
เอ๊ะ
เป็นของรัชกาลที่5 ท่านทรง
5 ค่ะท่านโปรดเพชรบุรี
โปรดเพชรบุรี
ค่ะก็เคยท่านเคยมาล่องน้ำเพชรบุรีอะค่ะ
โอ้นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะมาล่องแม่น้ำเพชรบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
รู้สึกท่านจะมี
ภรรยา
สนมที่เพชรบุรีด้วยนะ
มเหสีเอ๊ะ
ไม่ไม่
ราชินี
ไม่ใช่ราชินีเป็นสนมเหมือนสนมอะค่ะ
เหรอ
สนมท่านเยอะ
ท่านเยอะ
ใช่
ใช่ก็มีประโยชน์นะฮะสนมเยอะเพราะว่า
อ่า
ทุกจังหวัดเนี่ยจะได้ดูแลแล้วทำให้เจริญ
ใช่จะได้ช่วยกันดูแลแต่ว่าเราไปนั่งก่อนดีไหมฮะ
โอเคเชิญ
น่าจะดี
เพราะว่ายืนมาก
ไปขึ้นไปนั่ง
เพชรบุรีก็
แต่สวยนะคะในวังเคยเข้าไปบ่อยค่ะ
ในวังโอ้แล้วก็ ต้องทำยังไงบ้างครับถ้าเราจะเข้าไปเที่ยวในวัง
เข้าไปเขาก็จะมี เหมือนจะน่าจะมีซื้อตั๋วนะคะ
ซื้อตั๋ว
ค่ะแต่ไม่แพงค่ะเขาเอาไว้แค่ เอาไว้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนดูแล
ครับ ก็
เป็นของกรมศิลปากรเขาดูแล
เป็นวังของรัชกาลที่5
รัชกาลที่5
รัชกาลที่เมื่อวานนี้ผมไปมาเป็น ที่แปรพระราชฐานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4 พระนครคีรี
ค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ค่ะพระนครคีรี
อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้น รัชกาลที่4ท่านก็มี ชอบจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะมีห้องบรรทมมีอะไรอยู่ข้างบนนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมพอพูดถึงรัชกาลที่5เนี่ยท่านมีวังอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็ทำให้นึกถึงไปบรรพบุรุษผมอ่ะ คือนามสกุลบูรณะเนี่ย ก็ถูกถ่ายทอดมาว่า รัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานโดยไม่เป็นทางการ
ค่ะ
นามสกุลบูรณะครับเนี่ยมีนามสกุลอยู่นะเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
พระราชทานแบบไม่เป็นทางการให้นะก็ใช้มาถึงเราก็รู้สึก ปลื้มใจภูมิใจนะ
ค่ะ
ในส่วนตัวของเราถึงไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นอะไรต่างๆแล้วแต่เราก็รู้เพราะว่าคุณปู่คุณรุ่นก่อนเนี่ยก็จะ เป็นเหมือนรับใช้ใกล้ๆชิดบ้างทำงานศาลทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมาวันนี้เราได้รู้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านมี วังอยู่ที่นี่เชิญ
ค่ะ
พิซซ่า
คุณชิวนั่งเลยฮะนั่งคุยกัน
ค่ะเดี๋ยว
เนี่ยอย่างนี้ ท่านโปรดเพชรบุรีเพราะสมัยก่อนเนี้ยแม่น้ำเพชรบุรีจะเป็นแม่น้ำที่มีรสชาติดีอ่ะน้ำมีรสชาติหวาน ที่เป็นเมืองขึ้นอ่ะที่อื่นจะต้องส่งของอย่างอื่นแต่เพชรบุรีส่งน้ำ
อ๋ออย่างนี้เดี๋ยวเราตักใส่ขวดไปชิมได้ไหม
ตอนนี้ถ้าจะไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ไม่สะอาดเหมือนแต่ก่อน
อันนี้น้ำแม่น้ำเพชรบุรีป่ะครับเนี่ย
<chuckles> ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
<chuckles>
โอ้ยังร้อนฮะ
แต่ก็ไม่แน่นะน้ำประปาเขาอาจจะมาไอเนี่ย
อ๋อใช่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 ครับใช่
ผ่าน ผ่านกรรมวิธี
อ๋อนี่คือแม่อันนี้คือน้ำจากแม่น้ำอาจจะเป็นไปได้นะครับน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรี
อา
แต่ทางร้านไม่ได้บอก
<chuckles>
เรานำแม่น้ำเพชรบุรีมาใส่ถ้วยแล้วก็ใส่หม้อต้มใช่ไหม
เออ <chuckles> มันน่าจะต้องผ่าน
อันนี้พูดเล่นนะครับเดี๋ยวคนเข้าใจผิดแล้วเลยกลายเป็น
น่าจะต้องผ่านกรรมวิธีก่อน <laughs>
ไม่มีใครมา ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพระราชวังบ้านปืนใช่ไหมเขาเรียกพระราชวัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
พระราชวังบ้านปืน
บ้านปืน
บ้านปืนก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง
วังรามราชนิเวศน์
วังรามราชนิเวศ
ชื่อ ค่ะ
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรีน่าจะเป็นตำบลไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตำบลคลองกระแชงอำเภอเมือง
จังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรี ถนนดำเนินเกษม
ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวก นั่นมันราชบุรีป่ะดำเนินสะดวก
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
สับสนแล้วนะครับ
ราชดำเนินเออไม่ใช่แล้วถนนราชดำเนินค่ะ <laughs> โอเคถนนราชดำเนิน
ตอนนี้เราไม่ใช่คนเพชรแล้วนะครับ <laughs> เราพูดผิดต้องให้อภัยด้วย ราชดำเนินนะฮะ
เออ
คือด้วยสมัยเด็กๆเราก็อยู่ที่นี่อยู่บนถนนราชดำเนิน
ค่ะ
นะอำเภอตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆกับบริเวณวัดมหาธาตุซึ่งวันนี้เราจะไปของที่
เพชรบุรี
วัดมหาธาตุ ซึ่งมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ พระราชวัง วังบ้านปืนนะครับ นี่ก็ยังทานไม่ได้จริงๆนะเพราะร้อนเพราะว่าเครื่องต้มเป็นเครื่องพิเศษนะต้มแล้วจะร้อนนานมากเลย
ยังร้อนใช่ไหมคะ <chuckles> ร้อนนาน <chuckles> ร้อนนาน <chuckles> ไงคะรสหวานไหม น้ำชา <chuckles>
น้ำชา
เออของกิน <chuckles>
เมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องพิซซ่าไปเสร็จแล้วเนาะเรื่องของชีสอะไรต่างๆที่นำมาใช้เนี่ยเป็นของแท้
ค่ะ รสชาติค่ะ ค่ะชีสแท
ซึ่งไม่ก็ไม่ใช่ทุกร้านนะใช่ไหม
้ ค่ะสดใช่เพราะราคามันจะแพงอืมค่ะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็ไม่หวงจะให้เยอะใส่เยอะ
อืม ไม่ห่วงที่จะให้สูตรใช่ไหม
<chuckles> ได้ค่ะถ้าจะไปทำ <chuckles> แอบบอก
อืม
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวหาอะไรมาบังเดี๋ยวจะถามเรื่องสูตรนิดหนึ่ง
<chuckles> เออแอบบอก <chuckles> เป็นไงคะ
นะบังนิดหนึ่ง อร่อยครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเราอย่าไปทำแข่งกับใครเลยครับจริงๆอ่ะ
ค่ะ
คือคนเราอ่ะ มันมีความสามารถที่แตกต่างกันเนาะ
ค่ะ แล้วรสชาติความชอบก็จะแตกต่างกัน
ไม่ใช่ว่า ใช
อันนี้เราก็ทำตามที่เราชอบรสชาติของเราชอบ
่ ใช่ครับ คือใครเก่งอะไรก็ทำสิ่งนั้น
ค่ะ
อย่าไปแข่งกันนะเพราะแข่งกันแล้วมันก็มีผลเสีย
ค่ะ
คนทำที่ไม่อร่อยจริงก็ขายไม่ได้แล้วก็ล้มเหลว
อืม
แต่ถ้าเราไปเลือกทำที่สิ่งที่เราถนัดหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ต่างคนอยู่ร่วมกัน ร้านพิซซ่าอร่อยเนี่ยก็อาจจะไป ชิมร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยไม่ใช่ร้านพิซซ่าทำพิซซ่าแล้วมาทำก๋วยเตี๋ยวด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ทำให้
<chuckles>
เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็ครอบคลุมไปหมดเนาะ แบ่งๆกันไปได้
ค่ะเอาตามถนัดของเรา
ใช่ครับ
<chuckles>
อย่างผมเนี่ย ไม่ถนัดพิซซ่าแล้วให้ผมมาทำขายเนี่ย ก็ขายสู้ที่นี่ไม่ได้นะยิ่งถ้ามาเปิดตรงนี้ด้วยก็ไม่มีใครเข้าอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ค่ะ <laughs>
เคยเห็นร้านบะหมี่นะในซอยถนนเส้นหนึ่งในแถวบ้านเนี่ย บะหมี่แรกๆมาเปิดร้านหนึ่ง ขายเยอะมากเลยขายดีมากเลย แต่พอขายดีปั๊บ มีเปิดอีกร้านที่สองร้านที่สามร้านที่สี่ คราวนี้
เจ๊งหมด
ทีนี้ <chuckles>
พอแบ่งกันแล้วเหลือวันละชาม อย่าไปแข่งกันนะมันเราต้องหาที่ที่เราเหมาะสมแล้วก็อาหารที่เราทำอย่างเงี้ยชีสแท้ๆ
<laughs> ใช่ๆ <chuckles>
หากินไม่ได้ฮะ
<chuckles>
ยืดอร่อยทานไหมคะ
อืมไม่หรอกค่ะอิ่มแล้วเปรี้ยวใช่ไหม <chuckles>
เปรี้ยวดีค่ะ เปรี้ยวไหม บอกเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวนะฮะ
เออ
มีอะไรจะบอกไหมฮะ
ก็ฝากร้านด้วยนะคะร้านอาจจะลึกลับไปสักนิดหนึ่งแต่เข้ามาบรรยากาศดีนะร่มรื่นมีต้นไม้เยอะ
มีอะไรจะฝาก อืม
เจ้าของร้านก็ใจดีด้วย ลูกค้าบอก <chuckles>
ผมอยากให้พูดสัก 1 ชั่วโมงฮะผมจะได้กินพิซซ่าให้หมด <laughs>
<laughs>
มีอะไรไหมครับ
ของเราก็มีอร่อยหลายอย่างนะผัดไทยก็อร่อยขึ้นชื่อของที่นี่
อืม ที่เล่าได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ
อะไร
และ
ที่สุขโตอะไรเอ๊ะอะไรนะตรงนั้น สุขอะไรนะตรงวังมะนาว
ที่เล่าได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ พิซซ่าหมดพอดี
<laughs>
ก็ <coughs> ไม่มีอะไรมากครับเมื่อวานเนี่ยเราก็ขับรถมา เสร็จแล้วก็ผ่านวัดวังมะนาวซึ่งวัดวังมะนาวเนี่ย เป็นวัดที่เวลาเราขับมาจะต้องเลี้ยวซ้ายมาเพชรบุรีเนี่ย
อืม
เลี้ยวขวาไปราชบุรี เราก็จะเห็นวัด นี้เจดีย์สวยงามเลยเพราะว่าบรรยากาศยังเขียวหมดเลยเงี้ยเขียวทุ่งนา
อ๋อ
แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็น background เป็นภูเขาเส้นเพชรเกษม ก็ เมื่อวานนี้อากาศดีฮะก็ไปแวะแล้วก็นั่งเขียนภาพอยู่ สักพักหนึ่ง แล้วก็ขับรถมาเพชรบุรี ก็ถึงบอกว่า เรื่องของศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยสัมผัสได้นะจับต้องได้แล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องยาก เนี่ยวันนี้เลยเอาเฟรมมาเนี่ยเดี๋ยวให้ เอาสีป้ายเล่นเลยป้ายเล่นเลย
อืม ไปเลย
เพราะว่าไม่ต้องลองดูด้วยว่าการที่เราป้ายเล่นเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจริงอย่างนี้เราเองเนี่ยเราคนที่ทำงานศิลปะเนี่ยหลายๆคนเนี่ย เขาเก่งๆเยอะ เนาะ
อืม
แล้วเราเองอ่ะเราจะไม่ได้ไปพูดถึงว่าความสามารถของเรา แต่เราจะพูดถึงว่าการทำงานศิลปะเนี่ยทุกคนทำได้ ก็อยากให้ทุกคนลองเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ ไม่น่ากลัวหรอก
อืม
เราจะไม่พูดถึงความสวยงามมากถึงขนาดชั้นไหน
อันนี้ก็ กำลังคิดอยู่กำลังกลัว <chuckles>
ไม่แค่เดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีพู่กัน
ค่ะ
มีจานสี
อืม
มีสีให้
อืม
แล้วก็มีน้ำให้
อืม
ตอนเด็กๆอะนะ รู้สึกว่าเรื่องวาดภาพเนี่ยจะไม่เก่งเลยอะ
ทำไมต้องเก่งอะฮะ
อืม
เออ
<chuckles>
คนเรามีทั้งเก่งไม่เก่งแล้วก็มีทั้ง เป็นไม่เป็นนะเขียนได้เขียนไม่ได้นะฮะ แต่ศิลปะเนี่ย
โอเคเราได้แล้ว
อืม เธอได้ในใจแล้วใช่ไหม
ในใจป้ายไปเลยฮะนี่แหละนี่คือสิ่งที่
ได้อะไร อ่ะเธออันนู้น
อันนี้เอาไว้ล้างสีได้ไหมครับ
ไม่เนี่ยอันเนี้ยเหรอ
<chuckles>
เอาเป็นนี่ไงที่กำลังคิดอยู่ในใจเนี่ย
ต้องเอาน้ำต้องเอาน้ำไหม
อ๋อ
อะไร
แก้วน้ำไปเนี่ย
แก้ วน้ำใบนี้เขียนแก้วน้ำเลยใช่ไหม
อ๋อเธอเขียนแก้ว
<laughs> เออ
โอ้
น้ำ
นี่ระดับ ประเทศนะหน่วยสเก็ตน่ะ
นี่เขามีพื้นฐาน
ไม่
ไม่มีไม่มี
มีเลยไม่มีเลย
เอาตามไอ้นี่เลยตามที่เรา
เอาตามที่
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นนี่โอ้โหนี่อันนี้จบอะไรนะครับเนี่ย
เห็น
<laughs>
ไม่ผมเห็นลากเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นลากเนี่ยฟึบเลยเนี่ยจบอะไรฮะเนี่ย
เหรอ
ตัดเย็บเสื้อผ้าละพี
เป็นคนที่ชอบทางด้านเสื้อผ้าชอบเสื้อผ้า
โอ้นี่เห็นไหม พอพูดอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเวลาเขา
ใช่
ตัดเสื้อผ้าเขาต้องร่างแบบ
เออต้องร่างแบบ
อ่า
สมัยก่อนยังมีกระดาษใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่
มีกระดาษแล้วจะร่างแล้วเห็นการร่างเนี่ยแบบโอ้โหเหมือนการเขียนไอ้แบบเสื้อ
ใช่
อือหือ
อ่า
เอาละทีนี้ก็
ไม่เป็นไรครับอย่าไปซีเรียสฮะเพราะว่า
อ่า
มันเป็นศิลปะที่เราสร้างขึ้นมา นี่คือเบาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบาะเป็นเบาะ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง